สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากเป็นหน่วย support number one ข้างกายพี่คิงสมจริงมานาน ล่าสุดก็เพิ่งจะโชว์ฝีมือกำกับละครเรื่องคู่เวรจนฮิตติดเทรนด์กันไปแล้ว วันนี้ผู้กำกับคนเก่งพี่วิทย์วรวิทย์ศรีสุภาพ ก็ grand opening ตัวเองในฐานะผู้จัดแล้ว จัดฟิตติ้งละครเรื่องแรก ธาตรี ของค่าย Mom&Us ได้พระนางเคมีดีพลณวัฒน์ประกบจีน่ายีนาเป็นครั้งแรก แน่นอนว่าพี่ชายก็ต้องมาให้กำลังใจไม่ห่างค่ะ เฮกันได้เต็มเสียงแล้วค่ะสำหรับแฟนๆ PJ คู่พระนางภณ ณวัสน์และจีน่ายีนา เพราะล่าสุดพี่วิทย์วรวิทย์ grand opening ในฐานะผู้จัดเต็มตัวครั้งแรก เลือกพลจีน่ามาฟิตติ้งละครธาตรี แนวพีเรียดย้อนยุคเรื่องแรกของค่าย Mom&Us โดยมีไมค์กำลังใจอย่างพี่ชายแท้ๆ พี่คิงสมจริง QC อยู่ข้างๆตลอดค่ะ
เรื่องแรกของ Mom&Us นะครับก็เปิดประเดิมด้วยธาตรีเป็นละครพีเรียดย้อนยุคเรื่องราวเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับว่าย้อนกลับไปยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งตัวพระเอกของเราก็คือพลเป็นลูกคนรวยโดนโกง แล้วก็ได้จับพลัดจับผลูไปเจอนางเอกที่ภูเก็ตเท่าที่เห็นเลยนะครับโอ้น่ารักมากผ่านการเวิร์กช็อปมา 2-3 หนละ แล้วก็เห็นทั้งคู่เนี่ยเวลาเข้าคู่กันอ่ะมันมีอะไรที่น่าดูอยู่มากๆ
แล้วเรื่องนี้พระเอกเขาก็ต่อปากต่อคำกันอะไรเงี้ยนางเอกเขาจะเรียกพระเอกว่าน้ารีน้ารีอะไรเงี้ยซึ่งมันน่ารักดีอะไรเงี้ยครับ
ภณ ณวัสน์มาจับคู่จีน่ายีนาครั้งแรกในบทธาตรี หนุ่มหล่อไฮโซและระจิต สาวน้อยที่เพิ่งจบมัธยม 6 สวยเก่งเข้าคู่กันน่าดูน่ามอง กับเคมีใหม่ชวนใจสั่นแถมยังมีอีกหนึ่งคู่ มาเพิ่มสีสันหนุ่มหล่อแม็ควีรคณิศร์กับบทบัณฑิตนายอำเภอหน้าตาดีที่แอบชอบศศิธรสาวพริมพริมาโดยทั้งสี่พร้อมเริ่มงานกันมากที่สุด ถามอะไรก็เล่าได้รัวๆ โดยเฉพาะ mood and tone ที่แฟนๆจะได้เห็นจากทั้งสองคู่ที่ทั้งสี่คนรีบขิงกันสุดๆไปเลยค่ะ
คู่เรานะครับเคมีจะเป็นแนวแบบน้าหลานที่มีความน่ารักดูแล้วยิ้มตามแน่นอน
ก็คือฝั่งหนูเนี่ยจะเป็นเด็กสาวขี้งอแงขี้งอนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าหนูพูดไปอ่ะมันจะเป็นการ spoil หมดเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนติดตามชมกันจริงๆ
ถ้าจะให้ขิงก็ต้องบอกว่าซีนจิ้นไม่จิ้นอะค่ะ ต้องรอดูเพราะว่าอยู่ในห้องนอนตลอดเลย
พี่ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนี่ยอย่างงี้
ฝากละครเรื่องใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ เรื่องธาตรีค่ะ